สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ช่องพาส่องเลขมหาราโพเนาะค่ะเนาะ ช่องยายวันค่ะพี่น้องค่ะ ช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิ เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบกะ เอาไปใส่เป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันคนคอหวยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่ คลิปก่อนหน้านั้นลงให้เป็นเด่นล่างอันนี้เป็นเด่นบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เด็กเด่นบนของแอดคนคอหวย ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ เพิ่นบอกว่าเอาไปรวยค่ะพี่น้องค่ะคนคอหวยของแท้แน่นอนเนาะค่ะเด้อสำหรับงวดนี้เพิ่นเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่ มาแบบใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ ให้เด่นสี่หนึ่ง สี่ห้าสี่สามหกห้าหกหนึ่งหกสาม สองห้าสองหนึ่งสองหกแล้วก็สองสามค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับงวดที่แล้วนี่ของแอดคนคอหวยนี่หลุดเนาะค่ะงวดก่อนนี่เข้า เด็กทุกเด็กหวยทุกหวยแอดทุกแอดมีเขามีออกค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมีน้ำใจมาแบ่งปันเฮากะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งกับพี่น้องค่ะ มันสิเข้าหรือมันสิออกกับบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของแอดมีค่ะพี่น้องค่ะแอดมีนี่ก็ เข้าดีเข้าบ่อยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเพื่อนๆบางคนก็สิว่าเลขมันหลายตัวหลายหาง บางทีมันก็เข้าสามตัวบางทีก็เข้าสองตัว มาได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ เอาไปเป็นแนวทางค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับแอดมีค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่งสามแบบสามแอดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะแต่ละคลิปนี้สิมาให้เบิ่งสามแอดนะคะเนาะ เพื่อบ่เป็นการสับสนของเพื่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของปากกาสองสีเพิ่นเนาะค่ะเนาะงวด สถิติตามสถิติที่ผ่านมานะคะพี่น้องเบิ่งบัญชีนะคะวงเล็บอยู่ใต้ กรอบสี่เหลี่ยมนะคะเด้อ อันที่ผ่านมาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นหวยบนนะคะพี่น้องค่ะเลขบน เด่นบน หมดไอ้ ศูนย์สามเก็บหมด งวดที่ออกอ่าเจ็ดสองอ่ะเขา เลขสามตัวเพิ่นเขาโตดเนาะค่ะเนาะงวดนี้ งวดก่อนนี้หลุด สำหรับงวดนี้เอาเลขสองตัวมาฝากก่อนค่ะพี่น้องค่ะถ้าเลขสามตัวเด็ดถ้าเพิ่นเข้าโอ้ถ้าเพิ่นบ้าง เดี๋ยวก็เสียมาฝากอีกเนาะค่ะเนาะ มันสิมีเดือนไอ้สองอันนี้สิมีเดือนพฤหนึ่งพฤศจิกากับสิบหกพฤศจิกาเนาะค่ะ หนึ่งพฤศจิกาเข้าเจ็ดสามเนาะค่ะงวดนี้ก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเลขเก้าตัวเลขบ่หลายตัวนำ เอาไปพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อค่ะ โศกไผโศกมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หวังว่าคงสิร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รวยๆจ้า